อันความดีมิใช่ดีที่มีทรัพย์ มิใช่นับพงพันชันษา คนดีนี้ดีด้วยการงานนานา อีกวิชาศีลธรรมนำให้ดี ค่าของคนมิใช่นับที่ทรัพย์มาก หรือนับจากตำแหน่งยศศักดิ์ศรี หรือนับจากปริญญาเอกโทตรี แต่อยู่ที่ผลงานการกระทำ กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์ เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตมาหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง วิธีสร้างสุขเสริมบุญบารมีให้กับตนเอง ให้ชีวิตราบรื่นไม่ติดขัด ท่านผู้ฟังครับ ถ้าในตอนปัจจุบันนี้ชีวิตของเรานั้นมีแต่ปัญหา มีแต่อุปสรรคเข้ามาอย่างมากมาย ตัวของเราเองผู้ที่เป็นมนุษย์ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมที่มีแต่การแบ่งแย่ง มีแต่การแข่งขัน มีแต่การต่อสู้ และก็แน่นอนว่าบางคนนั้นก็มีความท้อแท้ อยากจะตัดทางโลกเข้าหาธรรมะดูบ้าง และการที่จะเข้าวัดทำบุญ จะทำจิตใจให้สงบ ก็ถือเป็นอีกทางเลือกที่นอกจากเราจะได้บุญแล้ว สิ่งที่จะได้ตามมา ก็คือความสงบและสติ ในวันนี้ผมก็จึงขอนำเอาเรื่องราวสำหรับวิธีการสร้างบุญบารมีง่ายๆ มาทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังให้ได้พิจารณากันดูนะครับ ท่านผู้ฟังก็สามารถจะเลือกทำได้ ก็เพื่อเป็นการสร้างเสริมบุญบารมีให้กับตนเอง อันจะเป็นการทำให้จิตใจสงบ มีสติ และเมื่อมีสติปัญญาก็จะเกิดขึ้นตามมา และเมื่อจะคิดจะทำอะไร ก็จะราบรื่นผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้เป็นอย่างดี และบุญที่จะได้กล่าวถึงนี้ ก็หมายถึงการชำระ หรือการล้างจิตล้างใจให้มีความบริสุทธิ์ ให้มีความผ่องใส ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญในงานมงคล หรืองานอวมงคล ถ้าจะทำให้ถูกต้องและจะได้ผลดี สำคัญนั้นก็ควรจะเป็นเรื่องของการทำจิตทำใจให้มีความบริสุทธิ์ ให้มีความสะอาด ไม่ใช่ทำด้วยความโลภ ความโกรธ หรือความหลง และตามความเชื่อของศาสนาพุทธเรานั้น การที่ได้ทำดี ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยทำให้ผลบุญหนุนนำทำให้ชีวิตเจอแต่เรื่องที่ดีๆ และก็จะมีความสุขที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในทางใจ และในบางครั้งชีวิตเมื่อถึงจุดอับ การที่เราได้ทำบุญ ก็จะเป็นการช่วยเสริมสร้างสิริมงคล ให้เกิดกับตัวผู้ที่ทำได้อย่างไม่น่าเชื่อ ก็จะช่วยผลักดันดวงชะตาให้รอดพ้นจากทุกข์หนัก หรือให้บรรเทาเบาบางลงได้ครับ และวิธีการที่จะเสริมสร้างบุญบารมีให้เกิดขึ้นกับตนเอง โดยวิธีการง่ายๆ ในวิธีแรกนั้น วิธีที่หนึ่งก็คือการดูแลพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย บุพการี ผู้มีพระคุณเลี้ยงดูเรามา หรือญาติผู้ใหญ่ผู้มีอุปการะที่อยู่ในบ้าน ก็ให้พยายามทำแต่ในสิ่งที่ท่านมีความสุข พ่อแม่ท่านก็คือพระในบ้าน เป็นพระประจำบ้าน ขอเพียงอย่าทำให้ท่านเดือดร้อนใจ หรือเป็นทุกข์ใจ หรือถ้ามีโอกาสทำดี ก็ขอให้ควรหมั่นทำ ก็อาจจะพาท่านไปเที่ยว ซื้อของมาฝาก และก็เรียกพวกท่านให้รับของที่เราซื้อมา เท่านี้ก็ถือได้ว่าเป็นการทำบุญที่ดีมากอย่างหนึ่งแล้วครับ วิธีการที่สองก็คือการนั่งสมาธิอย่างน้อยๆวันละ5 นาที ก็ขอให้เราแบ่งเวลาแค่เพียงวันละ5 นาที อยู่กับตัวเองด้วยการนั่งสมาธิเสียบ้าง เวลาเพียงชั่วครู่เล็กน้อยเท่านี้ก็ไม่ได้ชื่อว่าเสียเวลามากหรอกครับ การที่เราได้นั่งสมาธิหรือจะเป็นการเดินจงกรมนั้น อานิสงส์ที่เราจะได้ก็คือเพื่อสติมีปัญญาที่เฉลียวฉลาดขึ้น ทั้งในภพนี้และภพหน้า และก็เพื่อจิตใจของเราที่มีความสว่างผ่อนปรนจากกิเลสปล่อยวางได้ง่าย และก็จะทำให้จิตรู้วิธีการแก้ปัญหาชีวิตโดยอัตโนมัติ ทำให้ชีวิตของเรานั้นก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองไม่มีวันอับจน ผิวพรรณวรรณะก็จะผ่องใส สุขภาพร่างกายและจิตใจก็จะแข็งแรง เจ้ากรรมนายเวรและญาติมิตรที่ล่วงลับ ก็จะมีส่วนได้รับบุญกุศลกับเราด้วยครับ วิธีการที่3ก็คือการสวดมนต์ด้วยพระคาถาต่างๆ อย่างน้อยวันละครั้ง จะเป็นก่อนนอนหรือตอนที่ตื่นนอนก็ได้ อานิสงส์ที่เราจะได้รับ ก็คือเพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ชีวิตหน้าที่การงานก็จะมีความเจริญก้าวหน้า เงินทองก็จะไหลมาเทมา แคล้วคลาดจากอุปสรรคทั้งปวง จิตก็จะเป็นสมาธิได้เร็ว ก็ขอแนะนำคาถาไม่ว่าจะเป็นพาหุงมหากา พระคาถาชินบัญชร พระคาถายอดพระกันไตรปิฎกเป็นต้น ก็เมื่อสวดเสร็จแล้ว ก็ขอให้ได้มีการแผ่เมตตาในทุกครั้งครับ วิธีการที่ 4 ก็คือการถวายยารักษาโรค ไม่ว่าจะถวายให้วัด หรือจะช่วยบริจาคให้กับโรงพยาบาลหรือตามสถานที่ต่างๆที่เขากำลังมีความต้องการก็อาจจะเป็นการออกเงินค่ารักษาให้พระตามโรงพยาบาลสงฆ์ หรือจะเป็นการช่วยเหลือผู้เจ็บไข้ได้ป่วย ด้วยปัจจัยบางประการตามแต่โอกาสที่จะเอื้ออำนวย และในส่วนนี้อานิสงส์ที่เราพึงจะได้รับ ก็คือจะให้บังเกิดสุขภาพร่างกายที่มีความร่มเย็นทั้งครอบครัว โรคที่ไม่หายก็จะทุเลา สุขภาพกายและสุขภาพจิตก็จะมีความแข็งแรงอายุยืนทั้งในภพนี้และภพหน้า เมื่อใดที่เราป่วยก็จะไม่ขาดแคลนการรักษาครับ วิธีที่ 5 ทำบุญตักบาตรทุกเช้า และการที่เราได้หาโอกาสทำบุญตักบาตรในทุกๆเช้านั้น อานิสงส์ที่เราพึงจะได้รับ ด้วยการที่เรานั้นได้ช่วยเหลือการพระศาสนา ทั้งในภพนี้และภพหน้าก็จะทำให้เราไม่ขาดแคลนอาหาร ตายไปก็ไม่หิวโหยอยู่ในภพที่ไม่ขาดแคลนมีข้าวปลาอาหารที่มีความอุดมสมบูรณ์ครับ วิธีการที่ 6 ก็คือการหาเวลาแบ่งเวลาชีวิตไปบวชชีพราหมณ์หรือบวชพระ หรือก็อาจจะเป็นการสมาทานศีลเอง ตามแต่โอกาสที่สมควรเหมาะสมอย่างน้อย 9 วันขึ้นไป หรืออาจจะเป็นในทุกวันธรรมสวนะหรือวันอุโบสถศีล และในส่วนของอานิสงส์ที่เราพึงจะได้ ก็จะได้ตอบแทนพระคุณพ่อแม่อย่างเต็มที่ ทั้งยังเป็นการผ่อนปรนหนี้กรรมเป็นการอุทิศบุญให้แก่ญาติมิตรและเจ้ากรรมนายเวร เป็นการสร้างเสริมปัจจัยเพื่อเกื้อหนุนไปสู่พระนิพพานในภพต่อไป ให้ได้มีโอกาสมาอยู่ใต้ร่มโพของพุทธศาสนาอีก และก็จะมีจิตที่เป็นกุศลครับ วิธีการที่ 7 ก็คือการบริจาคเลือดบริจาคโลหิตหรือจะเป็นการบริจาคร่างกายอวัยวะ อานิสงส์ที่เราจะได้ก็คือจะมีผิวพรรณวรรณะผ่องใส สุขภาพร่างกายแข็งแรง ช่วยต่ออายุไข ต่อไปก็จะมีผู้คอยช่วยเหลือไม่ตกทุกข์ได้ยากเทพพยดาก็จะปกปักรักษา ได้เกิดมาอีกครั้งก็จะมีร่างกายที่งดงามในภพหน้าส่วนในภพนี้ก็จะมีราศีผุดผ่องครับ วิธีการที่ 8 ก็คือการหาเวลาปล่อยนกปล่อยปลาที่ซื้อมาจากตลาด รวมทั้งการปล่อยสัตว์ต่างๆการไถ่ชีวิตสัตว์ต่างๆอานิสงส์ที่เราจะได้ก็คือจะเป็นการช่วยต่ออายุขจัดอุปสรรคในชีวิตชดใช้หนี้กรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวร ที่ได้เคยกินเขาได้เคยประทุษร้ายต่อเขาให้ทำมาค้าขึ้นหน้าที่การงานก็จะคล่องตัวไม่ติดขัด ชีวิตที่มีความผิดหวังอยู่บ่อยๆก็จะค่อยๆคืนฟื้นสภาพที่สดใส และมีความเป็นอิสระครับ วิธีที่ 9 ก็คือการถือปฏิบัติรักษาศีล 5 หรือศีล 8 อยู่เป็นนิจ อานิสงส์ที่จะได้ก็คือจะไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตหรือเป็นสัตว์นรก จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ผู้ที่มีความประเสริฐครบบริบูรณ์ ชีวิตก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง กรรมเวรจะไม่ถาโถม ภยันตรายอันตรายต่างๆก็จะไม่ย่างกราย เทวดานางฟ้าก็จะให้การปกปักรักษาครับ และนี่แหละครับก็คือวิธีการที่เชื่อว่าทุกๆท่านนั้นก็สามารถจะทำได้ เป็นบุญที่สามารถจะทำได้ในทุกที่ และก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปวัดเสมอไป แต่ทว่าอย่างไรก็ดี การที่เราได้มีโอกาสทำบุญประกอบการกุศลใดๆนั้น ก็จะต้องมาจากความตั้งใจ และก็จะต้องไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ก็จึงจะได้บุญกุศลอย่างแท้จริงครับ และหลักการง่ายๆ กับการที่เราจะสั่งสมบุญบารมีให้เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันอยู่เป็นนิจ ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญและก็จำเป็น ก็เพราะว่าชีวิตของคนเราแต่ละคนนี้ จะมีความเป็นไปอย่างไรนั้น ก็สุดแล้วแต่สิ่งที่เขาได้ทำในชีวิตประจำวันนั่นเองครับ และในขณะที่สั่งสมบุญบารมีนั้น ก็ควรจะพยายามที่จะละอาสวะไปด้วย ก็เพื่อที่จะให้เข้ากับหลักความเพียรชอบ 4 ประการ ก็คือ 1. เพียรระวังความชั่วไม่ให้เกิด 2. เพียรละชั่วที่เกิดขึ้นแล้ว 3. เพียรให้ความดีเกิดขึ้น 4. เพียรรักษาความดีที่เกิดขึ้นแล้ว สิ่งเหล่านี้นั้นก็จะต้องเริ่มต้นที่ใจก่อน ก็จึงจะดำเนินไปได้ด้วยดีครับ ชื่อว่าบุญและบารมีนั้นก็ถือได้ว่าเป็นพลังอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะคอยให้ความช่วยเหลือเราอยู่เสมอ เมื่อถึงคราวที่คับแค้นและทุกข์เข็ญ ส่วนกิเลสอาสวะหรือบาปอกุศลกรรมนั้น ที่จะคอยฉุดรั้งหน่วงเหนี่ยวให้บุคคลเดินไปในทางมืดทางต่ำ แต่ก็จะค่อยเป็นค่อยไป และธรรมดาของคนที่จะขึ้นสู่ที่สูงนั้น ก็ย่อมจะค่อยๆขึ้นไป บางแห่งมันก็ขึ้นยาก ก็ต้องค่อยๆป่ายปีนขึ้นไป และถึงแม้ว่าจะเป็นบันไดอยู่แล้ว ก็จะต้องใช้กำลังในการขึ้น ที่ต้องใช้มากกว่าการเดินในพื้นราบและการเดินลง คนที่จะมีความเจริญรุ่งเรืองก็เช่นเดียวกันครับ ก็จะต้องค่อยๆมีความเจริญขึ้นทีละน้อย และเมื่อได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นแล้ว ก็จะต้องไม่ประมาท จะต้องคอยที่จะประคับประคองตนไว้ให้ดี ความเจริญนั้นก็จึงจะเป็นสิ่งที่ยั่งยืน ถ้าเจริญแล้วเราไม่ประมาทมัวเมา และก็อาศัยความเจริญนั้นทำความเลื่อมใสให้แก่ตน เช่นนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ก็เหมือนจากคนที่ตกจากที่สูง ก็ย่อมที่จะเจ็บกว่าคนที่ล้มลงในพื้นราบ ธรรมดาของคนที่จะเดินไปในที่ต่ำก็เช่นเดียวกันครับ ก็ย่อมที่จะค่อยๆเดินลงมาทีละน้อย แม้จะเคยอยู่ที่สูงมาก่อน เมื่อได้เดินลงมาเรื่อยๆ ก็จะลงมาถึงที่สุด คนที่จะเสื่อมก็ทำนองนั้นแหละครับ ก็อาจจะค่อยๆเสื่อมจนเจ้าตัวไม่รู้สึก ก็เพราะว่ามัวแต่ประมาทอยู่ หรือมิได้ใช้ปัญญาพิจารณาอย่างแยบคาย แต่ทว่าการเดินลงต่ำนั้น มันก็ใช้กำลังน้อยกว่าการขึ้นไปที่สูง ใช้กำลังกาย ใช้กำลังใจน้อยกว่า ก็จึงอาจจะสนุกกับการลงก็ได้ เมื่อความเสื่อมซึ่งค่อยๆเสื่อมก็เป็นทำนองเดียวกัน ก็จึงไม่ควรที่จะประมาทครับ ควรที่จะมีสติระวังอยู่เสมอ มีสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่เสมอ ว่าเรากำลังทำอะไร และเป็นไปเพื่อเสื่อมหรือเพื่อเจริญ สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงได้เคยตรัสเตือนเอาไว้ว่า ถ้ารู้ว่าตนเป็นที่รัก ก็พึงรักษาตนไว้ให้ดี ตนที่ฝึกดีแล้วก็ย่อมจะได้ที่พึ่งซึ่งได้โดยยากครับ โอกาสต่อจากนี้นั้น ผมก็ขอมานำเสนออธิบายทำความเข้าใจกันอีกสักหนึ่งหัวข้อนะครับ กับหัวข้อเรื่องคำเตือนคนโบราณที่ไม่เคยล้าสมัย ท่านผู้ฟังครับ ก็มีคำเตือนของคนโบราณอยู่3อย่าง ที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีนั้น ก็ยังจะคงใช้ได้อยู่เช่นเดิม และใครที่บอกว่าคำเตือนของคนโบราณนั้น ก็เป็นเรื่องที่ล้าสมัย ไม่เหมาะไม่เข้ากับยุคสมัย ไม่สามารถจะนำมาปรับใช้ได้ แต่ก็ขอบอกไว้เลยนะครับว่าคำเตือนเหล่านี้มันก็ไม่เคยจางหายไปไหน มันยังคงสามารถใช้ได้กับปัจจุบันนี้ ก็ไปดูกันครับว่าคนโบราณเขาเตือนอะไรกันไว้ และก็ด้วยต้นทุนชีวิตของคนเรานั้น ก็แน่นอนว่าเมื่อเกิดมาแล้วก็คงจะมีไม่เท่ากันหรอกนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่มีเหมือนใครเขา เราก็ต้องมีความพยายาม พยายามให้มากกว่าคนที่เขามีหลายๆเท่า และก็แน่นอนว่าความเหน็ดเหนื่อยนี้มันก็คงจะเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากจะเจอกันหรอกนะครับ แต่ทว่าในบางครั้งมันก็เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ ก็เพื่อที่จะทำให้เรานั้นได้มีทุกอย่างอย่างที่หวัง เราก็ต้องยอมเหน็ดเหนื่อย เหนื่อยมันสักหน่อย แต่ทว่าอย่างน้อยๆ ความเหนื่อยนี่แหละครับ ที่จะทำให้เราอดทน และก็สามารถรับมือกับสิ่งต่างๆ ที่มันจะเข้ามาในชีวิตได้ ก็เพราะว่าความจนนี้มันก็บังคับเรายังไงล่ะครับ มันสั่งสอนให้เราต้องต่อสู้ ไม่อย่างนั้นแล้วเราก็จะไม่มีอะไรเลยในชีวิต ก็แตกต่างจากคนที่เกิดมามีพร้อมทุกอย่าง คนที่เขาแทบจะไม่ต้องมีความพยายาม หรือจะดิ้นรนอะไรเลย ซึ่งในส่วนนี้ก็เป็นเรื่องของบุญวาสนาที่เราจะต้องยอมรับ แต่ทว่าทิศทางของโชคชะตาที่เราจะกำหนดชีวิตของเราเองนั้น ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถจะเลือกได้เองครับ และก็เพราะว่าเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่ทว่าเราเลือกที่จะกำหนดชีวิตของเราได้ ให้ความเหน็ดเหนื่อยนี่แหละครับ ให้มันหล่อหลอมให้เราอดทน วันข้างหน้าต่อให้จะเจอกับอะไร มันจะทำให้เหนื่อยแค่ไหนก็ตาม ก็ไม่อาจที่จะทำให้เราหวั่นได้ ก็ให้ความจนมันเป็นแรงขับเคลื่อนให้เราได้สู้อย่างมีความหวัง เพื่อที่จะหนีจากความจนนั้น และก็ให้มันเป็นแรงฮึดสู้ให้กับเรา ไม่ใช่เอาความจนนั้นมาทำให้เราหมดกำลังใจที่จะสู้ หรือเอาความจนนั้นมาเป็นข้ออ้างในการเอาเปรียบเบียดเบียนต่อคนอื่น หากว่าเรามีความมุมานะ มีความเพียร ความตั้งใจพยายาม ตั้งมั่นอยู่ในความซื่อสัตย์ มั่นคงอยู่ในคุณความดีเช่นนี้ แล้วสักวันหนึ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นของเราเองครับ ผมก็ขอนำเอาเรื่องราวตัวอย่างของชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่หลังจากเขาได้จากลูกเมียมาทำงานต่างถิ่นนานร่วม 20 ปี หนุ่มใหญ่คนนี้ก็คิดว่าได้เวลาที่จะกลับบ้านเกิดสักที ผู้เป็นนายจ้างก็จึงได้ถามเขาว่าเขาจะขอรับเงินโบนัสทั้ง 20 ปีกลับไป หรือจะรับเอาคำเตือน 3 ข้อจากเฒ่าแก่กลับไปเพียงเท่านั้น และก็ด้วยความที่เขาอยู่กับเฒ่าแก่มานาน ก็จึงได้รู้อุปนิสัยใจคอกันเป็นอย่างดี ว่าผู้ที่เป็นเฒ่าแก่นี้ไม่ว่าจะพูดหรือจะทำอะไรนั้น ก็ย่อมจะต้องมีเหตุผลเสมอ เขาก็จึงได้ขอเวลากลับไปคิดหนึ่งคืน จึงจะมาให้คำตอบทีหลัง ก็ด้วยว่าปกติแล้ว เขาก็เป็นคนที่รัก และมีความเคารพในนายจ้างมาก ก็เพราะว่าเฒ่าแก่ผู้เป็นนายจ้างของเขานี้ก็เป็นคนที่เก่ง และก็รักใคร่เขาอย่างกับลูกหลานมาโดยตลอด เขาก็จึงเชื่อว่าคำเตือนจากเจ้านายก็จะต้องมีคุณค่าต่อเขาแน่นอน ในวันรุ่งขึ้น เขาก็จึงได้บอกกับนายจ้างว่า ผมจะขอน้อมรับคำเตือนแทนเงินโบนัสทั้งหมด นายจ้างก็จึงได้ให้คำเตือนกับเขาไปดังนี้ คำเตือนในข้อแรก ข้อที่1 ก็คืออย่าได้ตัดสินใจด้วยความวู่วาม ในยามที่ตนมีอารมณ์ฉุนเฉียว ก็เพราะอาจจะทำให้ต้องเสียใจไปตลอดชีวิต คำเตือนที่2 อย่าคิดหาทางลัดสู่เป้าหมาย ก็เพราะว่ามันเป็นไปได้ยาก ก็เพราะว่าทุกๆอย่างนั้น มันก็มีขั้นมีตอน มีลำดับของมัน จะต้องยืนอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง และคำเตือนสุดท้ายในข้อที่3 อย่าได้เสียเวลาหรือเสี่ยงกับเรื่องที่มันเย้ายวนจิตใจ จะต้องเข้มแข็ง ก็เพราะอาจจะทำให้สูญเสียอนาคต และเมื่อได้พูดจบลง นายจ้างก็ได้มอบขนมปังให้กับเขา3ก้อน พร้อมกับเงินค่าจ้างในเดือนสุดท้าย และก่อนที่จะกำชับว่าขนมปังก้อนที่ใหญ่ที่สุดนั้น ให้นำออกมากินหลังจากที่กลับไปถึงบ้านแล้ว จากนั้นเขาก็จึงได้เริ่มออกเดินทางกลับบ้าน ก็ผ่านไปหลายวัน ขนมปังในก้อนแรกก็กินไปได้ครึ่งชิ้น กระทั่งเมื่อเขาได้เดินทางมาจนถึงจุดที่มันเป็นเส้นทางทางสามแพร่ง ก็จึงได้มีความลังเลไม่แน่ใจว่าจะเดินต่อไปในทิศทางไหนดี ก็พอดีกับมีคนเดินผ่านมาคนแรก ก็ได้บอกให้เขาเดินไปในเส้นทางลัด ถึงแม้ว่าเส้นทางลัดนี้มันจะเล็กสักหน่อย แต่ระยะทางนั้นมันก็ใกล้กว่ากันเยอะ พร้อมกันนั้นก็มีอีกคนที่ได้บอกให้เขาใช้เส้นทางใหญ่ก็จะเป็นการดีกว่า ก็ถึงแม้ว่าหนทางจะไกลสักหน่อย แต่ทว่าก็เดินสะดวกและมีความปลอดภัย และด้วยใจที่คิดถึงเมียอยู่ที่บ้านอยากจะกลับถึงบ้านไวๆเขาก็จึงตัดสินใจเลือกเส้นทางลัด เมื่อเดินไปไกลได้พอสมควร ทันใดนั้นก็มีคนสวนทางมาบอกให้เขารีบหลบไปให้พ้น ในทางข้างหน้านั้นก็มีกลุ่มโจรคอยดักปล้นอยู่ ทันทีเขาก็ได้ฉุกคิดถึงคำเตือนของนายจ้าง กับเสียงที่ดังก้องขึ้นมาในหัวว่า อย่าได้คิดหาทางลัดสู่เป้าหมาย เขาก็จึงรีบหันกลับไปใช้เส้นทางใหญ่ต่อไป เดินต่อไปได้อีกหลายวันขนมปังก้อนที่สองก็หมดไปครึ่งชิ้น ตกค่ำเขาก็หาโรงแรมที่พักเล็กๆริมทาง พักผ่อนค้างแรมถึงกลางดึกก็ได้ยินเสียงร้องเพลงอันแสนไพเราะ เป็นเสียงจากสตรีนอกโรงแรม ใจจริงของเขานั้นก็อยากที่จะออกไปดูหน้าสตรีคนนั้นให้เห็นหน้าสักหน่อย ก็เนื่องมาจากเสียงเพลงของหล่อนไพเราะจับใจเหลือเกินแต่พอนึกถึงคำเตือนข้อที่สองของนายจ้าง ว่าอย่าได้เสียเวลาหรือเสี่ยงกับเรื่องที่มันเย้ายวน คิดได้ดังนั้นก็สงบจิตสงบใจหลับต่อไป รุ่งเช้าก็ได้เดินทางออกจากห้องพักเจ้าของโรงแรม ก็ได้พูดกับเขาว่าโชคดีนะที่เห็นคุณปลอดภัยเมื่อคืนนี้ ก็มีแขกคนหนึ่งออกมาตามหาเสียงเพลงของผู้หญิง และก็ถูกเจ้าของเสียงเพลงนั้นซึ่งเธอก็เป็นหญิงสติฟั่นเฟือนเอามีดไล่ฟันจนบาดเจ็บสาหัส เขาก็ได้มีความโล่งใจที่เมื่อคืนนี้เขาไม่ได้ตัดสินใจเดินออกมา และเขาก็ได้เดินทางต่อไปอีกหลายวัน จนกระทั่งใกล้ที่จะถึงบ้านแล้ว ขนมปังสองก้อนแรกก็ได้หมดลงพอดีเขาก็จะได้รีบเร่งฝีเท้า และกว่าเขาจะเดินทางเข้ามาถึงหมู่บ้าน ท้องฟ้าก็ได้มืดสนิทเสียแล้ว พอมาถึงหน้าบ้านกำลังที่จะยืนเคาะประตู และก็ด้วยความตื่นเต้นดีใจที่กำลังจะได้พบเมียอันเป็นที่รัก ยังไม่ทันที่เขาจะได้ยื่นมือเคาะประตู ก็พลันได้ยินเสียงของภรรยาผู้เป็นที่รักได้พูดคุยอยู่กับผู้ชายอีกคนหนึ่ง เมื่อเขาเห็นว่ามีผู้ชายอยู่ในบ้านเขาก็โกรธจัดและก็แน่ใจว่าเมียของตนนั้นจะต้องมีชู้อย่างแน่นอน คงจะต้องคบชู้อยู่กินด้วยกันในระหว่างที่เขาไม่อยู่บ้าน เขาก็จึงไปคว้าเอามีดมาเล่มหนึ่ง กำลังที่จะพังประตูเข้าไปในบ้านก็พอดีนึกขึ้นได้ถึงคำเตือนในข้อที่3ว่าอย่าได้ตัดสินใจวู่วามในยามที่มีอารมณ์ฉุนเฉียวพอเขาได้สติก็เลยทรุดตัวลงนั่งอยู่หน้าบ้านนั้นทั้งคืนจนกระทั่งรุ่งเช้า จนพอที่จะแน่ใจได้แล้วว่าตนเองสามารถจะคุมสติคุมอารมณ์ของตัวเองได้แล้ว ก็จึงค่อยตัดสินใจไปเคาะประตู เมื่อบานประตูได้เปิดออกมา เมื่อผู้เป็นภรรยาได้เห็นเขาก็แสดงท่าทางอาการที่ดีใจเป็นอย่างมาก แต่ทว่าตัวของเขาเองก็กลับมีใบหน้าที่เรียบเฉย เขาถามภรรยาผู้เป็นที่รักว่าผู้ชายที่อยู่ในบ้านเมื่อคืนนี้เป็นใคร ทว่าผู้เป็นภรรยาก็ได้ยิ้มก่อนที่จะตอบว่า ก็เป็นลูกชายของเราไง ก็ฉันได้คลอดลูกหลังจากที่คุณจากบ้านไปไม่กี่เดือน และก็พอดีกับชายหนุ่มได้เดินออกมาจากห้อง หน้าตาของชายหนุ่มคนนั้นก็เหมือนกับผู้เป็นพ่อไม่มีผิด เมื่อพ่อลูกได้เจอหน้ากันเป็นครั้งแรกก็อดที่จะกอดคอร้องไห้ด้วยความตื้นตันใจไม่ได้ ทั้งผู้ที่เป็นพ่อแม่ลูกก็มานั่งอยู่พร้อมหน้ากันบนโต๊ะอาหารกำลังที่จะกินข้าว เขาก็ได้หยิบเอาขนมปังก้อนที่ใหญ่ที่สุดที่เฒ่าแก่ได้บอกไว้ว่าให้เอามากินในตอนที่ถึงบ้าน และเมื่อนำขนมปังก้อนนั้นออกจากกระเป๋าสัมภาระเตรียมที่จะแบ่งให้กินกับทุกคนนั้น ก็พอดีที่ฉีกขนมปังออกก็กลับพบว่า ก็กลับมีเงินเป็นปึกๆก้อนโตที่ฝังอยู่ในขนมปังก้อนนั้น ซึ่งก็เป็นโบนัสทั้งหมดของเขา ในตลอดระยะเวลา 20 ปีที่เขาได้ทำงานกับนายจ้าง เขาก็เล่าเรื่องคำเตือนทั้งหมดของนายจ้างให้ผู้เป็นลูกเมียฟัง ว่าท่านก็คือผู้ใหญ่ที่เขารักและก็ให้ความนับถือตลอดมา คำเตือนที่ทรงคุณค่าที่ได้ช่วยให้เขาเดินทางกลับถึงบ้านด้วยความปลอดภัย นี่บุญคุณในครั้งนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาและครอบครัว ก็จะพากันจดจำไม่มีวันลืมคำเตือนทั้ง3ข้อก็จึงได้กลายเป็นหลักการดำเนินชีวิตของทุกคนในครอบครัวนี้จนตราบเท่าทุกวันนี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรมขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจที่จะทำให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้ก็ขอนำเสนอกันในรูปแบบของนิทานธรรมะสกิดใจ กับนิทานเรื่องนำใจไปเถิด ท่านผู้ฟังครับ ในเรื่องนี้นั้นก็ต้องขอกล่าวถึงพระภิกษุหนุ่มผู้เป็นหลวงจีนอยู่รูปหนึ่ง ที่ท่านได้มีความต้องการ ที่จะเดินทางไปแสวงบุญตามสถานที่ต่างๆ และพอเมื่อพระอาจารย์ได้ทราบข่าวแล้วก็ได้เรียกมาสอบถาม ว่าเจ้าจะเดินทางออกไปเมื่อไหร่ อาทิตย์หน้าขอรับ หนทางข้างหน้ายาวไกล ให้ช่วยกันถักรองเท้าฟางสัก3คู่ถ้ารองเท้าฟางถักเสร็จศิษย์ก็จะออกเดินทางทันทีขอรับ พระอาจารย์ได้ฟังก็บอกออกไปว่า อย่ากระนั้นเลย เดี๋ยวอาตมาจะสั่งให้ญาติโยมเอามาทำบุญกับเจ้าในวันนี้เลยเจ้าจะเอากี่คู่ก็เลือกเอาเองก็แล้วกัน และในสายของวันนั้นพระอาจารย์ก็ได้สั่งให้เณรไปบอกบุญแก่ชาวบ้านว่าเจ้าอาวาสต้องการจะใช้รองเท้าฟาง บ้านใครที่มีรองเท้าฟาง ก็สามารถนำมาทำบุญที่วัดได้ ก็ปรากฏว่ามีชาวบ้านนำรองเท้าฟางที่ตนมีมาทำบุญกับเจ้าอาวาสจำนวนมาก จนกระทั่งรองเท้าได้กองเต็มกุฏิของพระหนุ่ม และในเช้าวันรุ่งขึ้นก็ได้มีชาวบ้านนำเอาร่มมาทำบุญกับพระหนุ่มรูปนั้นเหตุใดโยมจึงได้นำร่มมาถวายอาตมาพระหนุ่มได้สอบถาม อ๋อเจ้าอาวาสได้บอกไว้ว่าท่านจะต้องเดินทางอีกไกล ก็เกรงว่าจะเจอลมฝนในหน้าฝน ก็เลยให้กระผมนำร่มมาทำบุญกับท่าน เดี๋ยวคนอื่นๆก็คงจะทยอยมาทำบุญกับท่านด้วยเช่นกัน ชาวบ้านคนนั้นก็ได้ตอบไป แล้วก็ปรากฏว่าในเย็นวันนั้นก็มีจำนวนร่มที่ชาวบ้านนำมาทำบุญ รวมกันได้50กว่าคัน และเย็นวันนั้นพระอาจารย์ ก็ได้เดินมาที่กุฏิของพระหนุ่ม ร่มและรองเท้าฟางเพียงพอหรือยัง มันมากเกินไปสำหรับศิษย์ด้วยซ้ำขอรับพระอาจารย์ ศิษย์ก็คงจะเอาไปด้วยไม่หมดหรอกขอรับ ได้ยังไงกันล่ะ เจ้าไม่รู้อะไร ว่าหนทางข้างหน้านั้น เจ้าจะต้องเจอกับอะไรบ้าง เจ้าก็ไม่รู้ เจ้าจะไปแสวงบุญกี่วัน กี่เดือน กี่ปี ก็ไม่รู้ หากว่าไม่เตรียมการให้ดี เจ้าก็จะลำบากกลางทาง เจ้าขนไปหมดนั่นแหละ อย่าไปหวังพึ่งน้ำบ่อหน้าเลย พระอาจารย์ได้กำชับ อีกอย่างไม่ใช่ว่าเจ้าจะเดินเท้าเพียงอย่างเดียว ก็อาจจะต้องข้ามน้ำข้ามลำธาร พรุ่งนี้ข้าจะบอกให้ชาวบ้านเอาเรือมาทำบุญกับเจ้า ได้กี่ลำนั้นเจ้าก็ขนเอาไปทั้งหมดนั่นแหละนะ และในตอนนั้นนั่นเองที่ได้ทำให้พระหนุ่มได้เข้าใจในทันที และก็เอ่ยกับพระอาจารย์ว่า ศิษย์เข้าใจแล้วขอรับพระอาจารย์ ศิษย์จะออกเดินทางเย็นนี้เลย ศิษย์ไม่ขอเอาอะไรไปสักอย่าง ศิษย์จะเอากายกับใจไปอย่างเดียวเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วขอรับ พอพูดเสร็จก็ก้มลงกราบลาพระอาจารย์ แล้วก็เดินทางไปทันที ท่านผู้ฟังครับ และหากว่าเราได้พิจารณาเรื่องนี้ให้ดี ก็จะเห็นได้ว่าก็สามารถจะให้ข้อคิดเราได้ ว่ากับการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนั้น สิ่งสำคัญไม่ใช่การเตรียมพร้อมในสิ่งอำนวยความสะดวกนอกกาย แต่ทว่าที่เป็นสิ่งสำคัญจริงๆนั้นก็คือความแน่วแน่ต่างหาก ก็เมื่อได้ทำการตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้ว ก็ย่อมจะเกิดจุดหมาย และเมื่อมีจุดหมาย และเป็นเป้าหมายที่มีความมั่นคง ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคปัญหาอะไร ก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ และทุกสิ่งก็จะปราศจากปัญหา ก็จงได้นำใจติดกายไปด้วยเถิด จุดหมายอยู่เบื้องหน้า เมื่อเท้าของเราได้ก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว จุดหมายมันก็ใกล้เข้ามาอีกหนึ่งก้าว และเมื่อใจได้นำกายก้าวไป สิ่งที่จำเป็นจะต้องใช้ ก็จะรอเราอยู่เบื้องหน้านั่นเองครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปทั้งหมดนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งแก่ตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่ว เกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยเยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ